25 อันนั้น 27 แล้ว <laughs> นครพนมแหละ ไปนั่นไปนี่ คือเฮาไปเฮายังบ่ค่อยได้มีจุดหมายหั้นนะ
60 บาท
ประมาณ 36,000 กีบ 36,000 อยู่ลาวเฮาซื้อเท่าใด อย่าหยอดก็ได้
เนาะทุกคน ฮัลโหล กราบสบายดีทุกคน พ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพบกับอันสาวจอยเนาะ น้องจอยสาวลาวคือเก่าทุกคน มื้อนี้สาวจอยกะกำลังเดินทางทุกคน เดินทางจะมาข้ามอัน ข้ามด่านอยู่ที่ท่าแขกเนาะทุกคน อยู่ที่แขวงคำม่วน ข้ามไปที่อันนครพนมเนาะทุกคน ข้ามไปอันกราบพระธาตุหยังอยู่
พระธาตุพนม
พระธาตุพนมเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนั้นสาวจอยอันข้ามมาตอนนั้นมันดึกแล้วเนาะ สาวจอยก็บ่ได้แวะเข้าไป มื้อนี้มากับบ่าวโอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC น้องจอยเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้กะเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง กะไปๆ มาๆ เนาะท่านผู้ชม กะเที่ยวไทยแน่ เที่ยวลาวแน่เนาะ ข้ามสับไปสับมา เพราะว่ามันกะบ่ไกล เพราะว่าภาคอีสานกะติดกับลาวเนาะ
แม่น
ด่านนั่น ด่านนี่ ด่านนี่ คือด่านหนองคายกะติดกับนครหลวงเวียงจันทน์ มาด่านนครพนมกะติดกับท่าแขก ก็เลยเลาะมากะข้ามมาพี้บ้าง ข้ามไปพุ้นนำซี้นะ โอเค มื้อนี้สิไปกราบพระธาตุพนมท่านผู้ชม ไปติดตามฮับชมฮับเบิ่ง ไปกราบไปไหว้ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์บรรยากาศนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ที่พระธาตุพนม
แม่นทุกคน
โอเค
ตอนนี้สาวจอยกะกำลังอันจะฮอดด่านแล้วเนาะทุกคนนี่
เด้ๆ ออกดูอันนี้ กรีด ตอนนี้กำลังฮอดด่านแล้ว เดี๋ยวสิไปอันจ้ำอันออกเนาะ จ้ำบัตร
โอเคเด้อทุกคน ตอนนี้สาวจอยกะข้ามมาฮอดอันท่าด่านอยู่ที่นครพนมแล้วเนาะ
ด่านไทยปะนี่
แม่น เป็นด่านไทยทุกคน
เฮาสิไปทางใด ช่องใดสาวจอย ครั้งแรกได้ที่อันได้มาข้ามอยู่ที่นครพนม
นี่ ตรงไปเลย
รถยนต์ส่วนบุคคล
แม่น
อ๋อ เด้ๆ เพิ่นต่อแถวอยู่นี่ โอเค ต่อนี่แล้วเนาะ
แม่นๆ
ไป ลงไปส้นเอก ไปส้นว่ะ ลงไปเซ็นเอกสาร
เดี๋ยวอันสาวจอยลงไปเซ็นเอกสารก่อนเด้อทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ออกแล้วเนาะ จากด่านพรมแดนนครพนม เจอกันที่
ที่นครพนม
ไปทุกคน
งานก่อสร้าง
ซ้ายเด้อ บ่าวโอ ซ้ายเด้อ
โอเคจ้า ทางเบี่ยงซ้าย
ลดความเร็ว
ก็จุดที่เฮามามื้อนั้นล่ะเนาะ แม่นบ่
แม่น อาจจะเป็นทางที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะนี่เนาะ ไปทุกคน เดี๋ยวสาวจอยจะพาไปอันกราบอันธาตุพนมเนาะ แม่นบ่
แม่น
ธาตุพนม
ไปเบิ่งว่ามันสิว่าแนวใดนะ ว่าเฮาสิไปฮอดไสแหน่เนาะท่านผู้ชม เพราะว่า
คือเก่าเนาะ ไปบ่มีจุดหมาย
แม่น เพราะว่าเขาสิบอกจุดหมายว่าไปนครพนมแล้วไปนั่นไปนี่ คือเฮาไปเฮายังบ่ค่อยได้มีจุดหมายหั้นนะ คือไปปุ๊บเฮาเห็นสถานที่หม่องเที่ยวหม่องใดเฮาก็เลาะชมเลาะเที่ยวซี้นะ
แม่น บึงกาฬ บึงกาฬนี่ไปทางนี่บ่
เอ๊ะ ไป
เลี้ยว
ซ้าย
เลี้ยวซ้าย หนองคาย มื้อนั้นเฮามาแต่ทางนี้บ่
แม่น
โอเคทุกคน ถ้าติดตามรับชมไปนำกันเด้อ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาแวะอันปั๊ม ปตท. บ่
แม่น ปตท. ปตท. จ้ะ
บ่าวโอดีใจแฮงเนาะทุกคน ดีใจยังบ่าวโอ
ดีใจ แบบว่าอยู่เขินมันก็ อยู่นครพนมนี่เพิ่นมีปั๊มให้เติมลม น่าจะเติมฟรีท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันปะ พอดียางลมอ่อนหน่อยหนึ่ง พอดียางลมอ่อนหน่อยหนึ่ง รถเก๋งขนาดเล็ก 25 ถึง 30 ปอนด์ อ๋อ โอ้ ดี เพิ่นบอกว่าเติมไม่ได้สบาย
บ่เคยเติม บีบใส่เลย บ่าวโอละดีใจแฮงเนาะทุกคน เฮาขอเติมลมฟรี
อ๋อ 6 9 อ๋อ เพิ่นบอกอันนี้ให้ด้วย อ๋อ 25 อันนั้น 27 ละ <laughs> ได้ ได้ มันระเบิดเลย พอแล้วเนาะ
พอละ
เนาะ ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
โอเค
ตกใจเบิดทุกคน
ว้าย มันเลขมันขึ้นกายได้สัตว์วูดๆ เนาะ โอเค ถึงแล้ว
โอ้คักเนาะบ่เพิ่นมีบอกอีกเนาะ
โอเค แม่นเพิ่นมีเกบอก ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ไป
ไปทุกคนเดี๋ยวสาวจอยจะ ไปซื้อกาแฟก่อนเนาะจักจอก โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกันก่อน
สั่งเลย
สวัสดีจ้า เอาเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งจอก ขอบคุณจ้า
นั่งรอ
เดี๋ยวไปนั่งรอก่อน
60 บาท
เบิ่ง
เดี๋ยวได้ถ้าเป็นภาษา
ตอนนี้ก็บ่เช้า
36,000
ตอนนี้ก็บ่เช้าแล้วเนาะ แต่ว่า ต้องกินกาแฟก่อนเดินทางทุกคน เพราะว่าอยากนอน เนี่ย โอ้ถือเด้อ60 บาท
ประมาณ36,000 กีบ 36,000อยู่ลาวเขาซื้อเท่าไหร่
แม่นบ่36บ่
แม่น
ประมาณอยู่ลาวก็บ่แน่ใจว่าเท่าใดแต่หม้อง30นี่ล่ะทุกคนเพราะว่าเพิ่นได้ขึ้นราคาแล้วเนาะอยู่ลาวก็ ประมาณนี้ทุกคน
ปันๆกันเนาะ
มาทุกคนเดี๋ยวสาวจอยขอเติมกาแฟก่อนเนาะกับบ่าวโอเพราะว่าอยากนอนเนาะขับรถ เดี๋ยวถ้าติดตามไปนำกันเด้อ โอเคเด้อทุกคนตอนนี้ก็เราได้ซื้อกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดินทางต่อทุกคน
เลขาอ้ายว่าอะไรน้องจอย สิริอ๋อสิริเขาบอกให้ตรงไป
โอเคทุกคน เดี๋ยวเดินทางกันต่อเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ไปตามสิริเนาะยังอีกจักนาทีบ่2 นาที
2 นาทีจ้ะ
2 นาทีก็ถึงจ้า
เราต้องกลับรถไหมเนี่ย
กลับรถได้ปะนี่
กลับได้ป่ะนี่ เพิ่นให้กลับหรือให้เลี้ยวนี่
น่าจะให้กลับบ่
ฮะ ให้กลับหรือให้เลี้ยวนี่
สิริบอกกลับได้อยู่
โอ้โหแต่ว่าแดงตอนกลับ
จับก่อนจับก่อน
เออสิริให้กลับเลยนี่
เดี๋ยวถาไฟเขียวแล้วจึงกลับ
สิริให้กลับอยู่นะได้ได้ได้
นี่ทุกคนเป็นทางแบบนี้นี่ เพื่อนให้กลับรถเนาะ แต่ว่า กลับนี่นะยังไฟแดงอยู่
ตรงไปแดงกลับเนี่ย ใช่ปะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหมไม่มีรถมาแล้วใช่ไหม โอเค ใช่ไหมสจอย
ใช่แล้วใช่แล้วไปเลย จะถึงแล้วทุกคน
เมื่อกี้เฮามาแล้วก็ เมื่อกี้เฮายังแนมเห็นพระธาตุอยู่เนาะ
แม่นแม่น
โอ้นี่ไงนี่ไง
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวให้ใส่เลย
น้องจ้อยบอกให้พี่อันเลี้ยวเมื่อกี้นี่ มันได้ออกมาทางเก่าด้วยนะ เลี้ยวซ้ายทางหน้าเนาะ
ใส่แล้ว
เลี้ยวซ้ายแถวนี้แหละโอ้ แถวนี้แหละเนาะ ใช่ไหมน้องจอย
ใส่แล้วใส่แล้ว
ตามสีเลยนะ ใช่ป่ะ
อย่าตามลายสิรินะสิริตัว
เมื่อกี้ก็โดนสิริตัว
เมื่อกี้นี้ทุกคนอันบโอนะ ถือสิริตัวเนาะ ตัวให้ขี่รถไปผู้10 นาทีผู้เนาะ
แม่น
กลับได้กลับรถมาอีก
แต่จะโทษสิริอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้องขอบใจสิริด้วยเพราะว่าสิริพามา ถ้าไม่มีสิริเราก็คงไม่กล้าขับรถมาแบบนี้หรอก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคน หาหม่องจอดรถก่อนเนาะแหละจอยจะเข้าไปข้างใน โอเคทุกคนตอนนี้กะสจอยก็ได้เข้ามาฮอดอัน ข้างในแล้วเนาะ
แม่น
แม่นบ่บ่โอ
นี่เบิ่งเลย เขามาถึงพระธาตุพนมแล้ว
สวยงามเนาะ
ให้เอาดอกไม้อยู่นี่บ่เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน
สวัสดีจ้า
พระที่กราบพระธาตุนี่ บูชาดอกไม้อยู่นี่บ่ครับ เราต้องไหว้แนวใด
อันนี้แล้วลูกเอาดอกไม้ไปไหว้ที่นั่น
โอ้
แล้วแต่ทำบุญจ้ะ
อ๋อ
เอาดอกไม้
ถ้าจอยเอาแบบใดเลือกเอาไหม เลือกให้พี่ด้วย เดี๋ยวแต่ทำบุญหมายความว่าเฮาหยิบดอกไม้แล้วเฮาเอาเงินหยอดตู้แม่นบ่ครับ
จ้า
โอ้ สาธุ
หยอดตู้ทางใด
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อ๋อ
ย่าหยอดก็ได้
นี่ทุกคน ไป
เดี๋ยวทางกัน หยอดใบลอยแล้วเนาะครั้งแรกได้มาเพื่อเพิ่น ส่งเสริมให้ได้มาอีก
นี่ทุกคน
หยอดเพื่อจะเลยได้
โดย
โอเคไป
ไปทุกคน
ได้แล้วมันปะ
แล้ว
เธอ
เข้าไปข้างในเลยบ่ บ่โอเคยมาบ่
ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตเลยท่านผู้ชม ทำตัวบ่ถูกเลย แต่ก็สิพยายามถามพี่ๆแม่ๆที่เพิ่นอยู่นี่เนาะ
แม่น
ที่เพิ่นขายดอกไม้ เมื่อกี้เราก็ถามเพิ่นว่าเฮ็ดแนวใด ก็ถือว่าเราก็แบบว่า รู้สึกดีได๋ รู้สึกดีแบบว่า เวลาเราเข้าวัดเนาะ แล้วเพิ่นจะว่า เออ เราทำบุญตามศรัทธา คือเราเฮ็ดตามกำลังเรา
แม่น
แบบเหมือนมันก็ เราก็เฮ็ดตามศรัทธาเลยหั้นนะ เราก็รู้สึก เอ้ย เราเฮ็ดส่ำใดก็ได้ เท่าที่ปัจจัยที่เรามี น้อยหรือมากก็ตามแต่ศรัทธา เราก็รู้สึกเรามีความสุข แม่น
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวสาวจอยกับบ่าวโอก็เดี๋ยวจะขอโตเขาไปกราบไปไหว้เพิ่นก่อนเนาะ
แม่น
โอเค
โอเค
นี่เด้อทุกคน ตอนนี้ก็สาวจอยก็ได้กราบไหว้แล้วก็ขอพรแล้วแหละเนาะทุกคน อยู่พระธาตุพนมนี่ก็คือกันกับอยู่ที่ สปป.ลาวเนาะทุกคน เราต้องได้ย่างสามรอบก่อนเนาะ แล้วจึงมากราบ สวยงามเด้อทุกคนนี่
ย่าง ย่าง ย่างสาม
เป็นครั้งแรกก่อน เป็นครั้งแรกเนาะที่สาวจอยก็ได้มาทุกคน มีแต่เคยได้ยินเนาะ พระธาตุพนม ไปทุกคน เดี๋ยวสาวจอยจะพาทุกคนออกไปข้างนอกก่อนเนาะ ตอนนี้กะสาวจอยกะกราบไหว้แล้วแล้ว ไป ออกไปข้างนอกกัน โอเคทุกคน ตอนนี้กะสาวจอยกะได้กราบไหว้พระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้สาวจอยกะได้ออกมาข้างนอกแล้วทุกคน รู้สึกว่าดีใจหลายเนาะที่ได้มามื้อนี้กะ แต่ว่าสาวจอยกะจะได้ทำเวลาแหน่เนาะ มาพอแวบๆ เพราะว่าจะได้เดินทางไปที่กรุงเทพฯต่อทุกคน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะ อาจจะเป็นการเดินทาง สาวจอยเดินทางมาที่พระธาตุพนมเนาะ แม่นบ่
คันสิว่าการเดินทางที่แบบว่าตั้งใจมา เหมือนจะแวะ แต่บ่แม่นแวะ คือตั้งใจมาอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชม
แม่น
แบบแวะ ตั้งใจแวะมากราบพระธาตุพนมก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ มาขอพรเนาะ มาขอพร ขอให้มีความสุข ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วจึงเดินทางเข้าสู่จังหวัดกรุงเทพมหานครเนาะ
แม่นจ้ะ แม่น โอเคทุกคน สาวจอยขอขอบใจพี่ๆ FC เนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สาวจอย สำหรับคลิปนี้กะสาวจอยขอกราบคำว่า สบายดีทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ
สบายดีเนาะ สบายดี สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คน ฝากติดตามหน่อยเด้อท่านผู้ชมเนาะ ฝากติดตามบ่าวโอกับสาวจอย เพราะว่าบ่าวโอกับสาวจอยกำลังจะเดินทางไปที่กรุงเทพเนาะ ฝากติดตามรับชมคลิปใหม่ แล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุย ฝากคอมเมนต์แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าแนะนำการใช้ถนนหนทางเนาะ การปฏิบัติเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่าวโอกะเป็นครั้งแรกที่จะขับรถส่วนตัวเข้าที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร
แม่น
กะพี่ๆ FC คนใดที่รับชมอยู่มีหยังอยากแนะนำติเตือนกะสามารถคอมเมนต์ติเตือนหรือว่าชี้แนะชี้นำวิธีการใช้รถใช้ถนนได้เนาะ บ่าวโอกะพร้อมที่จะรับฟังและก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายไทย และก็ปฏิบัติตามที่พี่ๆ FC คอมเมนต์บอกเนาะท่านผู้ชม เอาสุดท้ายนี้บ่าวโอขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะ เจอกันที่กรุงเทพท่านผู้ชม
ฝากติดตามรับชมแหน่เด้อทุกคน